เป็นวันอาสาฬหบูชาก่อนเข้าพรรษาหนึ่งวัน นะครับก็มีพุทธศาสนิกชนเข้ามา ครับวันนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนเข้ามา ถวายเทียนพรรษา ถวาย พุ่ม พระอาบน้ำฝนนะครับ เยอะแยะมากมายในวันนี้ครับ นี่ก็คือ วัดเนินผาสุกนะครับที่พุทธศาสนิกชน ให้การเลื่อมใสศรัทธานะครับได้เดินทางมา ทำบุญตักบาตร ข้าวปลาอาหารเป็นจำนวนมากนะครับนี่ก็ หลั่งไหลทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เยอะแยะมากมายครับตรงนี้ สมกับที่ บารมีของหลวงพ่อพุทธสุขโขแล้วก็ ท่านเจ้าวาดพระครูอินทวีรประยุทธ์ของเรานะครับตรงนี้ ได้ มาโปรดญาติโยม กันพิเชษฐ์มลิเกตถ่ายภาพ มานิตสนับบุญรายงานครับ
กัน และก็เป็นวันประกาศพระศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่งในวันนี้ก็จะมีการเวียนเทียน เวียนเทียนเพื่อระลึกนึกถึง คุณ
ซึ่งชาวบ้าน ที่ทำบุญวัดเนินผาสุกแล้วก็ละแวกละแวกใกล้เคียงนะครับ ได้ให้ความเคารพ ศรัทธา เลื่อมใสนะครับ ต่างก็ได้มาทำบุญเอาดอกไม้ธูปเทียน มา ถวายให้แด่ท่านนะครับ ครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ที่วัดเนินผาสุกของเราก็มีพุทธศาสนิกชนได้มา ทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับซึ่งเป็นวันที่ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าและที่วัดเนินผาสุกของเราในวันนี้นะครับก็มีพุทธศาสนิกชนมาที่ วิหารของหลวงพ่อพุทธสุโขนะครับ มาขอพร กับหลวงพ่อ มากมายครับ บางท่านก็อาจจะเสี่ยงเซียมซีขอพรขอโชคขอลาภ นี่ก็คือหลวงพ่อพุทธสุโขของเรานะครับ ครับชาวบ้านหรือพุทธศาสนิกชนที่มาวัดเนินพระสุขของเรานอกจากมาขอ กราบไหว้หลวงพ่อพุทธสุโขแล้วก็ยังมาเสี่ยงเซียมซี ขอพรขอโชคขอลาภ นะครับ
วัดเนินผาสุกคำตโนดปราจีนบุรีพระพุทธรูปลักษณะดีนามว่าหลวงพ่อพุทธสุโข ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลังโตปางห้ามสมุทรยืนโชว์เป็นที่เคารพกราบไหว้บูชา อภินิหารมีเรื่องเล่าขานยังจำขึ้นใจสิ่งของที่สูญหายไปบนบานท่านไว้ได้กลับคืนมา มีปาฏิหาริย์สบทสาบานเห็นผลทันตาผู้คนไกลๆเลื่อมใสศรัทธาต้องแวะเวียนมานมัสการ ท่านเจ้าอาวาสพระครูอินทวิระประยุทธ์มีบุญกุศลสูงสุด ดูแลวัดนี้มานาน ชาวบ้านเลื่อมใสวัดพัฒนารู้ทั่วหน้ากันหลวงพ่อพุทธสุโขบันดาลคือสิ่งสำคัญทางด้านจิตใจ หาคู่แต่งงานคัดเลือกทหารจับใบแดงดำสำเร็จสมใจนำธูปเทียนผ้าเบี่ยงพวงมาลัย เสียงใบเสียมซีเคยมีผู้ถูกรางวัลใหญ่หลวงพ่อพุทธสุโขสุขใจขอพรท่านไป วัดเนินผาสุก ท่านเจ้าอาวาสพระครูอินทวิระประยุทธ์มีบุญกุศลสูงสุด ดูแลวัดนี้มานาน ชาวบ้านเลื่อมใสวัดพัฒนารู้ทั่วหน้ากันหลวงพ่อพุทธสุโขบันดาลคือสิ่งสำคัญทางด้านจิตใจ หาคู่แต่งงานคัดเลือกทหารจับใบแดงดำสำเร็จสมใจนำธูปเทียนผ้าเบี่ยงพวงมาลัย เสียงใบเสียมซีเคยมีผู้ถูกรางวัลใหญ่หลวงพ่อพุทธสุโขสุขใจขอพรท่านไป วัดเนินผาสุก